โอ้โห
มันแบบวิ่งเร็วเท่าโซนิกความเร็วแสงเลยใช่ปะ
ทำไม เพื่อนเขาบอกว่า กดชิปเพื่อวิ่ง แล้วผู้เล่นมีชีวิตแค่หนึ่ง โอ้โห ทำไมท้องฟ้าเป็นสีแดงวะ
นี่ เหรอ วิทยา ฮะ
ท้องฟ้าเป็นสีแดงอ่ะใช่ปะ มันเหมือนแบบอยู่ในพระอาทิตย์ตกอ่ะ
ไม่รู้
ไม่อยู่ไหนอ่ะ ตกใจไปเลยไปเลย นี่คุณแม็กระวัง อย่าเข้าไปใกล้มันมันกำลังเดินอยู่ อยู่ปะวะ อ๋อ เราได้กุญแจแล้วเพื่อน เราต้องเก็บ stamina ไว้ก่อน
จะไปไงอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนตามเรามา
แล้วคุณแม็กอะ
มาตรงชิดขอบ นี่ เดี๋ยวเราเตรียมวิ่งไปข้างหน้า ห้ามมองมัน3 2 1เฮ้ยเฮ้ยไปตาม เพื่อนหนีหนีหนี เดี๋ยวเราไปเปิดให้ รอมันไว้รอมันไว้เข้าประตูเข้าประตู
มันไปแล้วไปแล้ว
เปิดดิ โอ้โหเกือบ เพื่อนโอเคมา
เพื่อนเองผ่านไปให้ได้เลยเพื่อนเองผ่านได้
หนีให้ได้นะ เร็วๆ โอ้โห
โอ้โห
ว่าอะไรอ่ะ ซากุระหายแม่งหมดอ่ะ นี่40 นาที
มืออะไรอ่ะ
Nightmare เพื่อน โหมด Nightmare
ห้องนี้อย่าเข้าห้องน้ำอันตรายตัวอะไร
อย่าเพื่อน คุณแม็กมาเล่นอีกไหม ผม jump scare อ๋อ เพื่อน ไปฝั่งหนึ่งเลย แป๊บอ๋อ เพื่อนอย่ามาใกล้นะ ไปแล้วนะ
เอาติดอะไรอ่ะกูเดินออกไปไม่ได้เพื่อน
เปิดประตูแล้วเพื่อน เป็นไร โอ้
มองไม่เห็นเลยเพื่อน
ไม่เห็นเหรอ
มองเห็นประตูแดงไหม
มี jump scare ด้วยตรงนี้ หรือจะตกใจปะ โอ้ มี jump scare เพื่อน
โดนไปแล้วมึงเหยียบปุ๊บกูก็โดน
<laughs> ใช่ เอ้าแผนที่ไม่มี ว้าว เกม
ได้
โอ้ เดี๋ยวเสียงอะไรวะ ทำไมไม่มีแผนที่อ่ะ ออกแล้วเหรอู
ก อาจจะเป็นอะไรคือ จะปิดทำไม
ต้องเล่นหลายคนจริง
พร้อมไหม
พร้อมเหรอ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว เก็บ เฮ้ยทางมันเปลี่ยนไป ฮะ
พร้อมไหม
พร้อม ชิบหายละ
เพื่อน ถ้าเราไม่ทำไปสักอย่างมันจะช้ากว่านี้เราต้องทำโอเคไป
เฮ้ยเสียง เพื่อนมาทางนี้ ฟังเสียงเว้ย เฮ้ยไม่ใช่ อุ้ยเพื่อนอย่าไปทางนั้น มาทางนี้มาทางนี้มันไปนู่นละโอเค
หลงทาง เฮ้ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละเปิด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 เข้าเข้า
เข้า โอ้โห ผ่านได้ไงวะ เสียงไกลมาก
เทเซฟสุด
บ้าน farmer เนี่ย เฮ้ยเอามืด ไฟฉายวิทย์ โอเคได้ใจแล้วเพื่อน
ปิงลองปิง
เร็วนั่นแหละ
ใช่
มันจะได้วิ่งเร็วอ่ะ ไปทางไหนวะ
ปีนกำแพงไม่ได้ด้วย
ต้องไปตรงแสงอ่ะ อย่าไปใกล้ลูกป้านเพื่อน อย่าแล้วไอ้ อย่าชีวิต โอ้โหไม่เห็นเลยต้องไปนู่นเพื่อนตรงนี้มีแน่เลย
ลองเปิด frame rate effect สูงสุดดูดิ
เห็นแล้วเพื่อน อ๋อไปโดนแล้ว เพื่อน เรามีอะไรจะบอกตัวเนี้ยเพื่อนตัวเนี้ย ตัวข้างหน้าเนี่ย มันขยับเพื่อน
ใช่ผมมันสีดำเพื่อนกูเห็นผมมันสีดำ
เออใช่เหรอ เอาไงดีวะวิ่งไปเลยนะกัน
เออ ยังไง กูตามมาแล้วเพื่อน ผมมันจะเป็นสีดำเพื่อน
อุ้ยเอาอ๋อมันไล่แป๊บเดียวเพื่อนแล้วมันวิ่งเร็วด้วย
อืม
เพื่อน
ไอ้เหี้ยผมมันเป็นสีดำอ่ะตัวนั้นไม่ใช่ ระวังตัวที่มีผมสีดำให้ดีเพื่อน กูเห็นอยู่
ตรงนี้ประตูเพื่อน ไม่มีแสงเลยอ่ะ โคตรมืด
อืม ตรงนี้แหละก็มีเหมือนกัน
แบบชาร์จก่อน
ข้างบนมีสีขาวอยู่น่าจะเป็นไฟนะ ขึ้นไปกุญแจชั้นบนใช่ไหม
ฮะไม่มี ลงไปเลย
อ๋อเหรอ
จะจบในรอบเดียววะเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องเอาเพื่อน เราไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเลย มี jump scare เพื่อน มาดิ มาดิ มาอุ้ยน่ากลัวที่ไหนครับ
ไม่น่ากลัวแบบนี้ไม่น่ากลัว เทียบกับสะพานแล้วสะพานน่ากลัวกว่าเยอะ
ขออยู่ในลิฟต์สัก20 นาทีแล้วกัน <laughs> เสียงโคตรดี
อืม
เบนโจ ชิบหายแล้วแม่งไล่ละ วิ่งเร็วด้วย
เอ้ย
หนีดิเพื่อน อยู่ทำไมอ่ะ
มันกลับไปแล้ว
กลับไปแล้วเองก็ต้องมาข้างหน้าดิ
ต้องไปทางที่มันเดินเข้าไปเหรอ
โอ้โอ้โอ้
ยังอยู่ไหนอะ
ไปให้ได้เพื่อน เราวาร์ปละ โอเคเพื่อนมีเขาวงกต มาเพื่อนมา ทางนี้แหละเด็ดตำนานเลย เรามากันไม่ได้เลย ต้องฟังเสียงวิ่งอ่ะ <laughs>
เชื่อไม่ได้
ไอ้จำได้ใช่ไหม
ดีกว่าแล้ว
ไม่อันนี้เขาไม่เปลี่ยน
มันมีกี่ตัวเพื่อน มันมีกี่ตัว
หนึ่งตัว ตัวแมงมุมอ่ะเพื่อน
โอเค
ไม่ใช่ดิตัวคานอ่ะ
มันมืดจังวะเปิดเอฟเฟกต์เปิด frame rate สูงมาก
เพื่อน จำก่อนดิ
ฮะ
เพื่อนตอนมันมาตัวเนี้ยวิ่งหนีได้นะ
จำได้หมดแล้วเพื่อน
วิ่งหนีได้
เดี๋ยวว่านึงถ่ายรูปไว้ก่อน
มันวิ่งช้า ไม่ เราต้องจำเลยเพื่อนมันถ่ายรูปเราไม่รอดเพื่อนเราจะเสียเวลาไม่แต่วินาทีเราไม่ได้นะ พูดเร็วมาก
โอเคเพื่อน
จำก่อนนะกัน ตอนแรกๆมันจะไม่มี มันจะมีหลังจากตรงเนี้ย ไงตรงเนี้ยเพื่อน ไอ้ขาวๆตรงกลางอ่ะ มันจะมีหลังจากนั้นเว้ย เสียงวิ่งมันอ่ะ ตรงทางแยกอ่ะเป็นทางที่เราควรจะระวังที่สุดเว้ย มี jump scare ปะ
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย เลี้ยวขวาเพื่อน
ฮะ ตกใจผมนึกว่ามาผิดทาง
เฮ้ย
อย่าวิ่ง
เสียงอะไรดังคลิก
เอาเลยเพื่อน มานี่
frame rate ตกว่ะ กว่าจะวิ่งหนียาก
โหลดโหลดโหลด เราต้องไปตรงกลางเพื่อน
โอเค ตรงไป
เฮ้ย
หรืออะไรอ่ะ
ตัวอะไรเพื่อนตัวอะไรระวังระวัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไปไปมันไปละ โอ้มันเลี้ยวทางนู้นเพื่อน
โอเค ระวังวิ่ง
มันเลี้ยวทางนู้น
ตรงไปเรื่อยๆเพื่อน
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไปไหน ตรงนี้ย้อนกลับไปที่เดิมเพื่อน เฮ้ยทำไมแผนที่มันไม่เหมือนกันวะ อ๋อโอเคตรงไป ตรงไปเรื่อยๆแล้วเลี้ยวขวา ซ้ายดิเออ
ฮะ เฮ้ยดูหลังด้วย
ไม่ต้องเลี้ยวอะไรตรงไปเลย ถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะเป็นทางตันเพื่อน
ระวังเพื่อน
ไม่มี
เรามองระยะไกลได้ ไปนี่ดิ
วิ่งเพื่อนวิ่ง
ทางนี้เพื่อน ทางออกอยู่นู่น
ทางนี้ถูกแล้ว
ทางออก จบใน part เดียว เย้ จบแล้วเพื่อน
โอ้
เราชนะแบบ ภายในครั้งเดียว
จบแล้ว
เฮ้ยกูผ่านได้ไงวะเนี่ย